จะอาการหนักนะเพราะว่าน้ำเข้าท่วมปอด ต้องให้คุณหมอเจาะน้ำออกด่วน พี่ก็ ต้องให้เจาะคือยังไงก็ต้องให้เจาะก็เลยเซ็นให้โอเคเจาะแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าก่อนจะให้เจาะคือต้องให้เลือดกับเกล็ดเลือดก่อนเพราะว่าคนไข้ไม่มีเลือดเลยใช่เกล็ดเลือดต่ำแล้วทีนี้พอประมาณสัก6 โมง 6:30อะค่ะคุณหมอก็ชั้นล่างอะพี่ก็คิดว่า อยู่ในมือหมอแล้วคงไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็เคยเจาะมาแล้ว2-3 รอบ พี่ก็กลับบ้านเพราะทุ่มหนึ่งแล้วลูกก็ยังไม่ได้นั่นก็กลับบ้านยังไม่ถึงบ้านนะคะมาได้ประมาณอีกสักครึ่งทางคุณหมอก็โทรบอกว่าพี่แจ๋วต้องกลับด่วนนะคะเพราะว่าคนไข้อาการแย่พี่ก็ไม่คิดว่า เขาจะหยุดหัวใจหยุดเต้น ก็รีบกลับไปวนรถกลับพอไปถึง ห้องฉุกเฉินนะคะใช่คุณหมอก็วิ่งออกมาแล้วก็บอกว่า พี่แจ๋วต้องทำใจนะเพราะว่าหัวใจเขาหยุดเต้นกระทันหันเราปั๊มอยู่ประมาณ40 นาทีแล้ว พี่ก็ช็อกเลยตอนนั้นนะเราไม่คิดว่าเขาจะเร็วขนาดนี้ค่ะเรารู้ว่าคุณหมอบอกเราแล้วตอนกลางวันว่าเขาแย่นะวันนี้แย่กว่าทุกวันแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเร็วใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็โทรตามพี่บอลพี่บอลก็รีบออกมาเลยแล้วก็เข้าไปคือคุณหมอบอกว่าร่างกายเขาไม่ไหว
เขาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนานกี่วันแล้วคะพี่เจ๋ว
ใช่ค่ะ ประมาณได้ที่ใส่ ชุดหลังนี่ประมาณสัก4-5 วันนะพี่บอลเนาะใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นเขามีแบบว่าได้สั่งเสียหรือว่า
คุยครับคือที่ผมบอกไปเมื่อวันแถลงคือเขาพูดผมว่าที่ผมบอกว่าเขาห่วงพี่แจ๋ว เขาพูดผมว่าฝากพี่แจ๋วด้วยนะ
อืม
แค่นั้นที่เขาพูดกับผม
อืม
บอกได้พี่ได้พี่ พี่บีบมือผมดิ เขาบีบ
แต่ว่าเขาก็เริ่มรู้ตัวว่าเขา
คือผมเนี่ย ผมใจไม่ดีตั้งแต่วันที่อิม โทรมาหาผม
ค่ะ
พี่เบิร์ดอายุวันเดือนปีเท่าไหร่พี่ผมถามว่าอิมมีอะไร เมื่อวันที่8เพราะแจงนั่งอยู่ด้วย วันที่8สิงหา มีอะไรลูก พี่เบิร์ดมาหาหนู
อืม
พี่เบิร์ดมาหาหนูหนูบอกพี่มาหาหนูทำไมพี่กลับไปนะ หนูยังโกรธพี่อยู่เลยพี่ไม่มาถ่าย MV ให้หนูพี่จะไปไหนไม่ได้พี่ห้ามไปไหนพี่จะไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวบอกพี่ถ้าไงพี่ก็ทำบุญให้เขาด้วยเนอะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูเคยพูดกับเรื่องพี่โอแบบนี้ทีแล้วไอ้แจงบอกว่าแจงบอกพี่อิมเซนมันแรงนะพี่ เราก็บอกเออพี่เชื่อพี่เชื่อแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ เราคิดว่าเขามันต้องดีขึ้นมันต้องดีขึ้น ไม่คิดว่าเขาจะทรุดขนาดนี้ ฝากถึงพี่เบิร์ดแล้วฮะรับรู้ ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรับรู้พวกเราทำให้พี่ ด้วยใจบริสุทธิ์ขนาดไหน พวกเรารักพี่ขนาดไหน จากวันแรกจนถึงวันนี้ มันไม่รู้จะพูดคำไหนว่าเรา รักกันมากจริงๆเรารักกันมากจริงๆ
ก็อย่างที่บอกกันไว้ฮะว่า เราจะไม่ทอดทิ้งกัน
อืม
นะฮะอย่างกับ มันก็เป็น น้องคนหนึ่งอะฮะ
ค่ะ
ทุกๆคนนะครับผมใช่ฮะที่เราสามารถจะช่วยได้ แล้วเราเองก็เคยบอกกับแก เมื่อวันที่แกป่วยว่าพี่เบิร์ดไม่ต้องกลัวพี่ เดี๋ยวเรื่องเงินค่าใช้จ่ายเดี๋ยวหนูกับเนี่ย
อืม
ทุกๆคนนะฮะพี่บอลเอ่ยทุกๆคนเลยเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเราจะรับผิดชอบ และวันนี้เราเองก็พูด
อืม
และเราเองก็ทำจริงๆครับผม
ค่าใช้จ่ายมันประมาณเท่าไหร่คะพี่ตลอดระยะเวลาที่เราดูแลพี่เบิร์ดมา
1,100,000
1,147,000ครับเมื่อกี้นี้ฮะเพิ่งจะไปจ่ายมาครับ
อืม ไปเคลียร์ที่โรงพยาบาลมาเลย
ใช่ครับเคลียร์
ก็คือทุกคนช่วยกันจ่าย
อันนี้เราขอบคุณโรงพยาบาลศรีรักษ์ด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
อืม
ครับ
ที่ได้ทำส่วนลดให้กับเรานะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ แล้ววันที่27เราจะทำการฌาปนกิจเราจะเผาหลอก 5 โมงเย็น
อืม
แล้วเราจะมีเวที วันอาทิตย์แล้ววัน4 ทุ่มก่อน4 ทุ่มที่เราจะเผาพวกเราแจ๊สพี่นุ้ยตั๊กและค่อม ในกลุ่ม ของเราเนี่ยเราจะขึ้น รวม เป็นครั้งสุดท้ายให้กับเขา
จะเป็นการเล่นดนตรีหรือว่าอะไรยังไงอะคะพี่จะเล่นดนตรีหรือแสดงอะไร
ใช่ครับเป็นเวทีเลยครับวันศุกร์วันเสาร์เราจะมีลิเกส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเราจะมีการแสดง ศิลปินท่านใดอยากมาขึ้นเราเปิดให้ท่านขึ้น แล้ว4 ทุ่มเราจะฌาปนกิจ ครับทุกสิ่งอย่างผมขอไม่ นะกับพี่แจ๋วได้ไหม เนาะไม่มา เรียกร้องที่หลังไม่มีปัญหาที่หลังได้ไหมอยากจะพูดตรงนี้เลยคือแบบ
แต่ถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆเราก็พร้อมปกป้องและก็สู้
พร้อม ผมพร้อม ผมพร้อมมากๆแล้ว
รู้สึกว่าอืม
ก็ถามว่า มันผมบอกเลยผมเดินคนเดียวไม่ได้มันมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเราที่แบบ ถามว่าเขาเห็นว่าเรา บริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะเราทำเพื่อลูกเมียเขาอ่ะนี่คือลูกเมียเขานะ
อืม
เออ